มาแล้ว
ป้อมทายเลยป้าป้อม
Birthday
ซ้อมก่อนซ้อมก่อนเร็ว
Happy birthday
Birthday to you.
ไม่พอลูกเอาอีก
สาธุครับ โอเค มาเร็ว
อย่าลืมกดติดตามน้องกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้วันเกิดกอง
วันนี้อะไรนะวันนี้วันเกิดอะไร วันนี้วันอะไรไหนบอกก่อน
วันเกิดของกอง
เมื่อวานหรือเปล่า ใช่ไหม ไหนมาบอกก่อนมาคุยกันดีๆวันนี้วันอะไร
สุดท้
หยุดร้องเพลงก่อน วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไร
วันเกิดกอง
มันเกิดอายุเท่าไหร่แล้วครับ
5 ขวบ
5 ขวบ แล้วสัญญากันว่าอะไร
จะได้กอดนม
<laughs> เออ
เธอ
แล้วมือกลองไม่เป่าลูกโป่งกับเขาเหรอเนี่ย มือกลอง
เป่าไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เป่าก็ท้องแตกเลย
เอ้า <laughs> เดี๋ยวเจรับหน้าที่ไปนะครับ ลมจะได้หมดท้อง โอ้กับข้าวฝีมือคุณยาย โอ
มาอีกหนึ่งอย่าง
้
สปาเกตตี้ก็เขาเป็นฝรั่งค่ะ
<laughs> กองกินสปาเกตตี้หรือเปล่า คุณยายทำสปาเกตตี้อ่ะ โอเคไหมไหนร้องเพลงร้องเพลง
Moment over don't be
เฮ้ยช่วยกันร้องสิแบ่งกันร้อง
ร้องไม่ได้ร้องไม่ได้ร้องไม่ได้
ไหนกองร้องเร็ว ไหนซ้อมก่อนซ้อมก่อน ไหนซ้อมก่อน ไหนซ้อมก่อน
Happy birthday to you.
To you
Happy birthday
ซ้อมก่อนซ้อมก่อนเร็ว
Happy birthday to you. ป้าปอวันเกิดวันเกิด
เดี๋ยวซ้อมร้องก่อน
ป้าปอวันเกิดวันเกิด
รู้แล้วไหนซ้อมก่อน ไหนซ้อมก่อนนะเจดีดกีตาร์แล้ว
Happy birthday to you.
รอกีตาร์
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เค้กเจเจนะครับ เค้กเจเจนะครับ เอาข้างในนั้นมาแกะด้วย นี่ของแม่น้ำนะครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวตอน
เป็นก็ใส่รองเท้าขึ้นมาแล้ว
เก็บไปกินเค้กต่อนะ
ไหนเจ้าภาพเจ้าภาพ เจ้าภาพ เจ้าภาพดุดันจังเลยวันนี้เจ้าภาพ
ครับผม โอเค
แล้ววันนั้นอ่ะ ฟ้า ฟ้าบอกไม่ให้ด้วยนะ
โอ้ยป้าปอมจุดเจลูก
มีพัดลมว่ะ
พัดลมลูกปิดข้างล่างปิดเลยลูกนั่นน่ะ
2 ปอนด์โอ้โห
เออ
มาแล้ว
ป้อมถ่ายเลยป้าปอม เฮ้ยใคร
เฮ้ยโดนโป่ง
โอ้โห เอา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 
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you.
มันกินได้หมดเลย
เป่าไหวไหม
Happy birthday
Happy birthday รอก่อนนะ
อธิษฐานก่อนหัวไหมหัวไหม Birthday to you.
เออ เก่งมาก
เปิดไฟนะครับ
Happy birthday to you
To you to you ด้วย
ขอให้มือก็มีความสุขมากๆนะครับ เป็นเด็กดีของทุกๆคนนะครับ ครับผมยังลูก
โอเค
ขอบคุณครับ
ยกมือขอบคุณครับด้วย
โอ้
ครับ
เก่งเลยเสือ
พระอาทิตย์ เนี่ย
กองกินอะไรอ่ะ
อันนี้ก็เหมือน
กองกินอะไร
แค่
ไหนเค้กไหนกินอะไรหยิบไดโนเสาร์ไปตัวหนึ่งเร็วไหนหยิบไดโนเสาร์ไปตัวหนึ่ง
เมื่อกี้ฟัดไปแล้วงานหนึ่งตัว
ปัดไปแล้วเหรอ
สีเขียว
แล้วอีกสองตัวใครเอาอ่ะ <laughs> เอาตัวไหนเอาตัวไหน
หยิบแล้วหยิบแล้วหยิบ
เอออีกตัวให้พี่เบสนะ
เอามา
เอาหมดเลยเหรอ
ก็
โอ
พี่เบสกินแล้วตัวหนึ่งเมื่อกี้ใช่ไหม
้
หมดละ
หนึ่งกองจิ้ม ไหนกองจิ้มจิ้มมะปอมยัง เยอะๆสิน้อยไปอ่ะ <laughs> จิ้มลุงเบนจิ้มลุงเบน
อ๋อไม่เอาไม่เอาครับเดี๋ยวเสียวเกิน
<laughs>
เรื่องมันเยอะ เรื่อง
กองลุงเบนหน้าขาวเลยมากอง ลุงเบนหน้าสะอาดอยู่เลยอะเร็ว
หน้าไม่มีสิวเลย เร็ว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 
เร็ว
เร็ว
กลัวเหรอ
โอ้โหทำอย่างกับปลุกเสกอะไม่แค่นั้นเองเหรอ
พอแล้ว
<laughs> ลุงแบงค์อะลุงแบงค์
อ้าว
ลุงแบงค์ลุงแบงค์
ไปเรียกลุงแบงค์มาเลย
ลุงแบงค์
หาหลานน่ะ
หลานเรียกหลานเรียก
เรียกหาหลานน่ะ
ลุงกองเรียก
ครับ
ลุงกองเรียกเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ไอ้คนหล่ออีกแล้วกู
หาหลานเนี่ย หาหลานเนี่ย
เออ ไม่น่าหล่อเลยลูกป้าถ่ายเนี่ย ป้าถ่ายป้าอยู่เนี่ยนะ
อะไร
เละเละ ดูดิ
ไม่พอต้องเอาอีก
พอแล้วลูก
ลุงกอง บอกลาเพื่อนๆก่อนเร็ว
น้องไก่โอเรโอนมมั้ง
เร็ว ไฟก็ไม่มีหน้า
อย่าลืมกดติดตามน้องเมื่อคืนด้วยนะครับ
ได้อยู่ กดไลค์อะไรนะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
5 ขวบครับ
5 แล้วสัญญาว่าอะไรนะ
แล้วกินขวด
สัญญาว่าอะไรนะอะไรนะ
สัญญาว่า
เรียกกินขวดนมแล้ว
แต่เมื่อเช้าป้าเห็นคนนอนอยู่บนหัวเตียงอยู่นะ
ก็ยังไม่เป่าเค้กเขาบอก
อ๋อ
ถ้ายังไม่เป่าเค้กก็ยังไม่ครบ
bye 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 bye
บายบายเพื่อนๆก่อน ลูก
bye bye
บายบา
กอง bye bye
ย กองบายบายมองหน่อยมองเพื่อนหน่อย
ใน Shopee
ไว้เจอกันใหม่นะครับ
จุ๊บ
เรื่องใหม่นะครับ
จุ๊บจุ๊บ
ไฟมืดไป Happy birthday เป่าเลยลูก เอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ น้องมือกลอง
อย่าลืมกดติดตามน้องกันด้วยนะคะ